สวัสดีครับเพื่อนครับ นี้ ยังมีพระ สะสม เหมามั่งนะครับแลกกันมั่งนะครับ บูชามั่งนะครับก็มา แบ่งปันเพื่อน ได้จาก พ่อให้มาครับของปู่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้พระ พ่อเขาบอกเป็นพระ2500เขาบอกงั้นนะสมัยก่อนนะครับ เขาบอกปู่ให้มาปู่เขาเป็นตำรวจครับตำรวจเก่า ก็ได้รับแจกมา อันนี้ยังมีกรอบเดิมอยู่ข้างในนะครับ มันจะเป็นเงินนะครับ กรอบจับขอบอยู่ บอกรักษาให้ดีนะตอนนั้นนะ เราก็เก็บไว้นะครับ ก็ ใช้มั่งไม่ใช้มั่งนะครับ พอมาตอนหลังพอมาเข้าวงการพระก็ เป็นพระ25ศตวรรษนะครับที่เขาสร้างพิธียิ่งใหญ่มากนะครับ นี่เป็นเนื้อตะกั่ว มีเนื้อเงินเนื้อทองคำ ทองคำแพงๆครับ เห็นเขาซื้อขายกัน ว่ากันเป็น เงินเป็นล้านเลยมั้ง แพงเนาะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสมบัติพ่อให้มา <laughs> ตะกั่ว อยู่ในกรอบ นี่ครับกรอบเงินนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ พิธี25ศตวรรษนี่โอ้โห เห็นมี เซียนพระท่านหนึ่งหรือว่าไม่ใช่เซียนครับเป็น ข้าราชการตำรวจหรืออะไรนะครับ หรือทหารมั้งทหารที่เกษียณแล้วครับเขา ไปรบหลายที่เลยทั้งเวียดนามทั้งลาวเขาบอกว่าในคอเขามีไม่กี่องค์อ่ะหนึ่งในนั้นก็คือ25ศตวรรษนี่เองนะครับ แคล้วคลาด สุดยอดนะครับนะครับของดีราคาถูกนะครับถ้าเนื้อตะกั่วก็ไม่แพงนะครับเพื่อน หาไว้ ใช้บูชาได้นะครับ นี่ เป็นนางพญาเนี่ย นางพญา อันนี้แลกกันมานะครับแลก ชนกันมาที่พิษณุโลก <laughs> เนื้อแบบเห็นเนื้อแปลกๆก็เลยเอามา แบ่งปันให้เพื่อนดูเนาะ เนื้อแบบ จะว่าพระทำใหม่แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับก็แต่เนื้อเก่าครับเก่า เหมือนเขาอะไรมาทาไม่รู้เนี่ย พิมพ์อะไรพิมพ์เข่าตรงมั้งครับเนาะ แต่แขนสวยนะ วางแขนนะครับ เป็นตะขอเบ็ดกุ้ง <laughs> เนี่ยครับเนี่ยเบ็ดกุ้งจะเป็นอย่างเงี้ยสวยๆเนี่ย แหลมเฟี้ยวนะ อันนี้พิมพ์เขาตรงนะครับเพราะเขาทอดยาวตรงมาเนาะ เนื้อ นี่ครับเพื่อน เก่านะไม่ใช่ใหม่แล้วเนี่ย เก่าใช้ได้เลยอะ มีรอยมือกดด้วย อาจจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคหลังสร้างเนาะแล้วก็ไม่รู้ แต่ก็ดูเนื้อผ้าก็ อายุก็นานใช้ได้เลยดูแล้ว ไม่ใช่พระทำใหม่10-20 ปีไม่ใช่ฮะ นางพญา เขาตรงนะครับอันนี้พิมพ์เขาตรง นางพญาก็โอ้โห เป็นพระ หลักเบญจภาคีนะครับที่คนเสาะแสวงหานะครับ เขาโค้งเขาตรงนะครับ พิมพ์เทวดาพิมพ์สังคตินะครับ อกนูนใหญ่อกนูนเล็กนะครับมีเยอะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อพรหมนะครับ รุ่น ส่งน้ำนะครับ ส่งน้ำนี่ก็แพงนะ อันนี้ ดูท่าแล้วจะดีนะครับ แต่พระใช้นะครับพระสภาพใช้สึกอยู่ในกรอบครับเพื่อนครับขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้แกะ บางทีก็ไม่ได้แกะครับ นะฮะให้เพื่อนได้ดูเนาะ ร่วมกันรับชมนะครับ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ทุกคอมเมนต์ ของช่อง เด่นอมูเล็ตนี่มีคุณค่านะครับทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าพระเป็นยังไงน่าจะเป็นอย่างนี้ องค์นี้น่าจะเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ บางท่านก็จะรู้นะครับ ก็จะเป็นพระคุณกับช่องเรามากเลยครับเผื่อเพื่อนเราที่ยังไม่มีความรู้ครับ พระรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับเขามาชมคลิปผมก็ เขาก็จะได้ความรู้จากท่านนั่นแหละครับ คอมเมนต์ของท่านนะครับ มีคุณค่ามีประโยชน์เป็นวิทยาทานนะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ <laughs> วัดช่องเคนะครับอายุ90ปี เหรียญสรงน้ำเหรียญสรงน้ำนี่ก็เล่นหากันแพงแพงครับ จะพิมพ์ทรงคล้ายๆกับ ฉลองอายุ90ปีนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายกันแต่ว่า เหรียญสรงน้ำจะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับ เหรียญฉลอง90ปีก็จะเล็กกว่านี้นะ แต่ก็ยัน เนี่ยครับ ยัน10นะครับจริงยัน9แต่ว่าหลวงพ่อพรหมเพิ่ม เพิ่มมาอีกคำหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับซ้ำกันนะครับ อาสังวิสุโลปุสะผู้พระนะครับแต่หลวงพ่อพรหมเพิ่มเป็น อาสังวิสุโลแล้วก็อานะครับปุสะผู้พระก็เป็น10นะครับเป็นยัน10 หลวงพ่อพรหมก็เกจิอาจารย์ยุคหลังสมัยร้อยหน่อยๆเนาะโอ้โห พระของท่านนะครับ แพงทุกรุ่นนะครับแพงทุกรุ่นจริงๆ แล้วก็ของปลอมระเบิดระเบ้อเพียบนะครับ องค์นี้ก็ยัง50-50นะครับก็ ลงมาศึกษานะเพื่อนเนาะ ก็จะเช่าจะหาก็ด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อนครับอย่าเขาบอกว่าอย่าโลภมากนะครับ อย่าโลภนะครับ ก็ ให้ปรึกษาผู้รู้นะครับ ดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ช่วยเราได้นะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเจอพระ ที่ สวยๆนะครับที่เราชอบนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ก็ปรึกษาผู้รู้เยอะๆก่อนนะครับ ถามคนโน้นคนนี้ถ้าเกิดราคาแพงนะครับ จริงๆก็ราคาหลักร้อยหลักพันก็มัน ก็เงินเราเนาะ ก็เงินเราเงินแท้นะครับแต่ไปเจอพระเก๊นี่ก็ มันก็ เสียความรู้สึกนะ แต่ไปโวยวายก็ไม่ได้ นอกจากเจ้าของเขาจะรับประกันอะไรเงี้ย ก็ถ้าเรายังไม่มีความรู้อะไรมากก็แล้วก็ก่อนจะเช่านะครับท่านเพื่อนท่านไหนที่ว่าชอบเนาะอยากสะสมเริ่มต้นเงี้ย ก็ถามเขาเลยครับถามตรงๆเลยว่ารับประกันไหม ถ้าไม่แท้คืนนะ ถ้าเราไปเช็คที่อื่นแล้ว ถ้าไม่พอใจเราจะคืนได้ไหม ต้องทะเลาะกันก่อนครับ ถ้าเขาบอกโอเครับประกันเงี้ยก็โอเคค่อยชั่วหน่อย แต่ถ้าเขาบอก ไม่รับประกันอะไรเงี้ยก็ อันนั้นก็ยั้งไว้ก่อนนะครับ ถ้ารับประกันแสดงว่าเจ้าของพระก็มีความรับผิดชอบส่วนหนึ่งเนาะ ให้ความมั่นใจเราส่วนหนึ่ง ก็ยังดีกว่าไม่รับประกันแต่ก็มันก็เหมือนกันนะครับ บางทีคนปล่อยเนี่ยเขาก็ ไม่อยากจะ มีภาระผูกพันนะครับบางทีเขาก็ไม่แม่นมากนะครับเขาก็บอกไม่รับประกันนะอะไรเงี้ย ตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหนุมานเชิญธงนะครับ หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ววัดเขาหลวงวัดเขาแหลมนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ2547นะครับ ปู่กาหลงนี่ก็โอเคอยู่นะ นี่ยันท่านนะ เหรียญนี้น่าจะโอเคนะครับ <laughs> เหรียญค่อนข้างเคืองหน่อยเนาะ ข้างหลังมีผ้าปิดตาอะไรเนี่ย ตอกโค้ดตอกอะไรเต็มไปหมด อันนี้น่าจะดี ดีเลย หนุมานเชิญธงนี่นะ แต่หนุมานก็ใจร้อนนะครับก็ไม่เหมาะกับ เพื่อนที่เป็นคนใจร้อนนะครับ ถ้าเป็นคนใจเย็นคนธาตุน้ำนี่ก็ ธาตุน้ำธาตุดินนี่ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับ ขี่ราชสีห์นะครับดูสิครับ สุดยอดเลยเหรียญนี้ แต่ผมไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็มีสนิมเขียวนะครับ ปุกกะหลง ก็ดีนะครับ อันนี้ไหม อันนี้เป็นผ้าใหม่ครับ <laughs> เขาก็ทำแบบล้อของ หลวง พ่อปานว่าบางนมโคเนาะ พระผงอิทธิเจผงศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดเกตุมวดีสมุทรสาคร ตั้งนะโมสามจบอธิษฐานความสำเร็จนะครับเนี่ย ล้อพระหลวงพ่อปานนะครับ เป็นว่าพระ วัดเกตุมวดีนะครับ อันนี้พิมพ์ ไก่ห่างสามเส้นนะครับ ผงอิทธิเจนะครับของดีครับ ตอนนั้นไปร่วมงานที่วัดนะครับก็มีพระสายวัดเกตุมนะครับมาก็ ไปขอท่านนะครับ ตอนแรกท่านแจกก็ไม่ทันนะครับก็ไป ขอนะครับอยากได้ก็ไปขอนะครับพระท่านเมตตานะครับ ก็ให้มานะครับ ไม่มี หลวงพ่อปานแท้ๆนะครับก็ใช้พวกนี้ก็ทดแทนกันได้นะครับเนื้อผงอิทธิเจ ดีๆรู้สึกดีครับ อันนี้สมเด็จครับ อันนี้สมเด็จแท้นะ <laughs> ที่บอกว่าแท้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมไปเช่ามาจากวัดระฆัง เมื่อสัก30 ปีมาละ อันนี้เป็นรุ่น110 ปี120 ปีอะไรประมาณนี้เนี่ยไปเช่าจากวัดเลยครับ นี่สวยๆนะ คงจะมีมวลสารเก่าอยู่ด้วยแหละ ไปเช่าจากวัดระฆังเลยเนี่ย ตอนหนุ่มๆนะครับ ก็เก็บไว้นะ สวยๆข้างหลังจะมีตอก โค้ดนะครับ เป็นตายางนะครับ สีออกม่วงๆจางๆแล้วเป็นระฆังนะครับ ให้รู้ว่ามาจากวัดระฆังเนื้อสวยๆเนี่ย มันจะแตกลายงาด้วยนะ คงมีเนื้อเก่าเนื้อผงเก่าผสมอ่ะ เนี่ยครับ ได้ใหม่ๆก็ใช้อยู่แต่ตัวนี้ก็สับเปลี่ยนกันเรื่อยนะครับ สวยๆครับ <laughs> สมเด็จโตนะครับ รุ่น110 ปี120 ปีผมจำไม่ได้นะว่า ดูทีนะ ความจำอ่ะ อันนี้ อันนี้ของสมเด็จ พระมหาวีระวงศ์นะครับวัด เกาะ สัมพันธวงศ์นะครับวัดสัมพันธวงศ์นะครับ สมเด็จมหาวีระวงศ์ก็ ท่านก็เป็นพระ สายป่าเนาะสมัยก่อนเนาะ ก็แต่พอมาหลังก็มาอยู่ที่วัดนี่นะครับก็เป็นพระในกรุงเทพไปเลยนะครับ นี่เขาทำลูกศิษย์ลูกหาก็ทำมาเนาะ สวยนะเนี่ย มานิษฐาวโลนะครับ นี่ครับ พระมหาวีระวงศ์นะครับสมเด็จนะครับ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์มานิษฐาวโล29 สิงหา45นะครับ45 55 65โอ้โห20 ปีแล้วเนี่ย ผมมีเยอะนะครับ พอดีน้องสาวให้มานะครับน้องไปอยู่ที่วัดนู่นนะครับ นี่พิมพ์เกตรุซุ้มเนี่ยนะเนาะ ผมมีเก็บไว้ร่วม10 องค์20 องค์นะครับ เพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับก็แบ่งปันได้นะครับอันนี้แบ่งปันได้นะครับ มีเยอะอยู่นะครับ หรือว่าจะไม่ปล่อยดี <laughs> แต่ถ้าเพื่อนท่านไหนนะครับมีความศรัทธานะครับก็ อยากได้ก็ผมแบ่งให้นะ แบ่งปันให้ นิดๆหน่อยนะครับ เอานี่องค์ไหม นี่พ่อเงิน พระจังหวัดพิจิตรนี่ อันนี้รุ่นใหม่ครับทำมาใหม่กองทุน53เลี่ยมมาไว้อย่างดีเลยครับ คนได้มาเขาเลี่ยมเลยเอาจับไปเลี่ยม ข้างหลังก็เป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพิจิตรนะครับกองทุน53นี่ สวยๆ หลวงพ่อเงินก็สุดยอดเกจิอาจารย์เนาะ คนเล่นพระถ้าไม่รู้นี่เชยแรกนะครับ <laughs> เซลเล่นเฉยครับจริงก็รู้กันหมดครับพ่อเงินเนี่ยผู้ทวดเนี่ย สมเด็จเนี่ยเนาะสมเด็จโตเนี่ยต้องรู้นะครับ สวยๆ10 กว่าปีละ12 ปี13 ปี โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ